สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ น้องหนึ่งนะครับผมมาที่สวนแตงกวาธันเดอร์กรีนสองนะครับ ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมบรรยากาศภายในแปลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวพูดคุยกับเกษตรกรผู้ลงปลูกธันเดอร์กรีนสองนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมครับ ก็สวัสดีครับลุง
อ่าสวัสดีฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนำตัวหน่อยนะครับวันนี้
เออชื่อนายเสถียรแคนดา
ครับผม อ่าวันนี้ปลูกแตงกวานะครับปลูกไปกี่กระป๋องเนี่ยครับ
อันเดอร์กรีน ก็ประมาณสองป๋อง
สองกระป๋องนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมธันเดอร์กรีนสอง
อืม ก็ดีอ่ะ
อ่า
มัน ต้านทานโรคได้ดี
ครับ
มันพุ่งเร็วด้วย
มันพุ่งเร็วเนาะ
เออขึ้นข้างได้เก่งด้วย
ครับผมแล้วเราที่เราปลูกมานี่ ลูกมันได้น้ำหนักดีบ้างไหมครับผม
อืมได้น้ำหนักด้วยลูกยาวยาวกว่าเขา
อ่า
หน่อยหนึ่ง
ลูกยาวน้ำหนักดีเนาะ
อืมเขาก็ชอบคนพ่อค้าบางคนเขาก็ชอบว่ามันลูกยาวดีหน่อย
อ่ามันมันไม่ค่อยงอเนาะครับตัวนี้
อืม
ได้น้ำหนักดีด้วยแล้วก็ อ่าในเรื่องของสีผิวอะครับมันเป็นยังไงบ้างที่นี่
ก็ดีก็เขาก็ชอบอย่างนี้แหละสี
สีมันเขียวสวยดีเนาะ
อ่า
ไม่ได้เข้มไปไม่ได้ขาวเกิน
ครับครับไม่ขาวเกิน
เดี๋ยวอยู่ในระดับที่พอดีนะครับผม อ่าเราเก็บเกี่ยวไปแล้วกี่มีดครับผมเนี่ยของเรา
มันหกหกมีด
หกมีดแล้ว
ครับ
อืมได้ไปกี่ตันแล้วเนี่ยครับ เฉลี่ยได้วันละตันไหม
ได้ได้วานาตันได้
สองกระป๋องได้วันละตันถือว่าโอ้กำลังสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าต้นเขาเป็นยังไงบ้างครับผมไหนลองแนะนำหน่อยสิครับ
นี่ใบมันจะใหญ่เนี่ยใบใหญ่
ใบใหญ่ทำให้ทนโรคดีเนาะ
อืมใช่ไม่ไม่ค่อยเป็นโรค
อืมการแตกแขนงก็ดี
ใบใหญ่ใบหนาแล้วก็มันก็พุ่งสูงเร็ว
อืม
ถ้าขนาดข้างข้างสูงนะ อันนี้ข้างสูงท่วมหัวมันยังงอลงนี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยยังไปได้อีกครับเพิ่งได้หกมีด
เออนี่ใช่ไหมนี่นี่นี่ของเขามีแต่ข้างต่ำๆแค่เนี้ย
ใช่
แค่หัวเนี่ยอันนี้ท่วมหัวมันยัง
<laughs> ก็เลยทำให้เราได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับผม
เออมันงอมันงอลงเลยมัน
อืมแล้วการติดลูกนะครับของตรงนี้ขึ้นไปจากข้างบนนะก็มีติดมาเรื่อยๆทุกข้อเลย
อืมอืมติดทุกข้อเลย
ติดทุกข้อนะครับผม ก็ ทำให้เห็นได้ว่ามันก็ติดดกดีนะครับ
อืมใช่
การแตกแขนงก็เยอะทนโรคด้วยตัวนี้
ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวเรื่องผลผลิตดีกว่าครับลักษณะลูกเนาะก็เราได้เก็บตัวอย่างมาแล้วเนาะอ่ะลุงเดี๋ยวแนะนำดูหน่อยครับผม
ครับ
ตรงนี้ อ่ะธันเดอร์กรีนสองลูกของเราเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนั่งดูได้เลยครับลุงอ่ะเดี๋ยวแนะนำหน่อยครับมันเป็นยังไงให้พี่น้องได้เห็นด้วย
เนี่ยเนี่ยดูลูกมันจะยาวเห็นไหม
อ่า
เนี่ยเขากำลังชอบขนาดนี้แหละลูกยาว
ทรงนี้กำลังสวย
อ่าใช่ เนี่ย
อืม
แต่บางบางพันธุ์มันจะสั้นอย่างนี้เห็นไหมนี่บางพันธุ์มันจะสั้นไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม
อ่า ครับผม
แตกต่างกัน
แต่ทรงเนี้ยคือแม่ค้าชอบเดี๋ยวเราลองวัดดูได้ครับผม
อ่า
อ่ะ
เนี่ย
วัดของเราจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เซนติเมตรนะครับ ตามสายพันธุ์ของธันเดอร์กรีนสองเรา
อืม
ซึ่งแม่ค้าในตลาดก็ชอบนะครับ รวมทั้งสีผิวก็อยู่ในเกณฑ์ที่สวย
อืมเขาชอบสีอย่างนี้แหละ
ที่ อืม ทำได้เห็น เอ่อ ได้เห็นนะเนาะว่ามันมันลูกตรงค่อนข้างตรง แล้วก็ทำให้ได้น้ำหนักดี ถ้าเราหักดูข้างในเป็นยังไงครับลุง
ใช่
เดี๋ยวลองหักผมดูหน่อย
ใช่ เนี่ยเนื้อหนาเห็นไหมแล้วรอบๆตรงมันจะหนา
อ่าขอ อ่า เราเรียกว่าเนื้อมันแน่นครับไส้น้อยเลยทำให้ได้น้ำหนักตรงนี้ดี
เออเนื้อ ใช่ลำไส้น้อย
อย่างนี้น้ำหนักก็จะดีนะครับผม
อืมใช่
อ่ะ เดี๋ยวขอฝากแตงกวาธันเดอร์กรีนสองให้พี่น้องได้ฟังหน่อยครับผมว่ายังไงบ้าง อ่ะ แนะนำหน่อย
ถ้าใครอยากปลูกไอ้พันธุ์นั้นได้กินก็ได้นะดีนะ
ครับผม
อ่าน่าปลูกอยู่ผลผลิตทำได้ทุกฤดูกาลนั่นแหละ
ต้านทานโรคได้ดีนะครับตัวนี้
เออถ้าเป็นพันธุ์อื่นโอ้ยมันแค่เขาก็มีนะถ้ามันเป็นโรคเร็วตัวนี้ไม่ค่อยเป็นหรอก
ครับผม ทนโรคดีเนาะ
อ่าทำ
ได้น้ำหนักดี สีผิวสวย
อ่า ทำได้เลยเนี่ยถ้าใครอยากลองเนี่ย
ครับผม
ธันเดอร์กรีนสองแหละ
อ่า ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณลุงมากนะครับผม
ครับครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
ครับ